นี้ รายงานจากท่านอิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะบอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าฮะละกัลมุตะนัตติอูนกอละฮาซะลาซันรอฮุมุสลิมุน ผู้ที่เคร่งครัดไม่ถูกที่ ต้องพบกับความพินาศ สั้นๆเลยท่านนบีกล่าวสามครั้งคนที่เคร่งครัดไม่ถูกที่เนี่ยจะต้องพบกับความพินาศ นะจะต้องพบกับความพินาศ นะครับ ตรงนี้นะ เคร่งครัดนี่คืออะไร เคร่งครัดนะไม่ใช่เคร่งเครียด ต้องเอาให้ดีนะเคร่งครัดไม่ใช่เคร่งเครียดเพราะศาสนาเป็นเรื่องที่ง่ายได้แต่ไม่ได้มักง่าย นะ การระวังสิ่งฮารอมที่เราจะตกไปสู่สิ่งฮารอมไม่ใช่การหวาดระแวงกลัวไปหมดจับไปนั่นก็ไม่ได้ดีก็ไม่ได้ไม่ใช่เราระวังในสิ่งฮารอม นะไม่ใช่หวาดระแวงไปหมดเลย นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะได้ประทานอิสลามเนี่ยดีนเนี่ยศาสนาเนี่ยประทานมาเนี่ยนะให้เรานึกนะให้เรานึกอย่างนี้ประทานมาให้เป็นของขวัญกับเรา ไม่ได้เป็นภาระ เปลี่ยนคำพูดดูหนักเลยนะ ของขวัญ กับภาระที่จะต้องทำ โอ้โห อารมณ์เปลี่ยนเลยอัลลอฮ์เราให้นึกงี้อัลลอฮ์ให้มาเนี่ยเป็นของขวัญ นะครับเพราะถ้าเราคิดว่าเป็นภาระที่แบกบนหลังปั๊บเราจะรู้สึกลำบากทุกครั้งเลยที่ทำเอาอีกแล้ว ถึงรอมฎอนอีกแล้ว เอาอีกแล้วได้เวลาละหมาดอีกแล้วซุโบฮ์อีกแล้ว นะ เอาอีกแล้ววันอาทิตย์อีกแล้วกูต้องมาอีกแล้ว อ่า วันอาทิตย์มาเรียนเนี่ยนะอืม มันก็เป็นอย่างนี้แหละถ้าเราคิดว่าเป็นภาระปั๊บพอถึงเวลาหนัก ถึงเวลาปุ๊บเราจะรู้สึกหนักอึ้งเลยนะแต่ถ้านี่สอนวิธีคิดถ้าหากว่าเราคิดว่ามันคือของขวัญเนี่ย นะครับเราจะมีความสุขทุกครั้งที่เราได้รับมัน อ่าเดี๋ยวอาซานซูรีอัลลอฮ์แจกของขวัญ ก็คือให้ละหมาดซูรีกับเราอีกแล้วเรามีโอกาสได้ละหมาดได้เข้าเฝ้าพระองค์อีกครั้งหนึ่งแล้วเพราะบางคนอาจจะมีชีวิตไม่ถึงซูรี เรียนเรียนอยู่อาจจะตายเลยก็ได้ ลงไปกินไอ้นั่นเส้นก๋วยเตี๋ยวติดคอปักตาย ไม่ทันได้ละหมาดซูรีสมมุติว่า เนี่ยเพราะฉะนั้นพออาซานซูรีอัลลอฮ์ของขวัญชิ้นนี้ได้รับมาอีกแล้วสบายใจไหมพอคิดงี้ สบายใจอยากจะละหมาด อัลลอฮ์เรียกเข้าเฝ้าอีกแล้ว พอละในหลวงเรียกเข้าเฝ้าเนี่ยโอ้โหตัดผมตัดทำชุดอะไรกัน เรียมเลยเรียมเลยเอาแค่ท่านจุฬาก็ได้ ใช่ไหม เอากันซะดูดีเลยนี่อัลลอฮ์เรียกเข้าเฝ้า มอซอกันมาเลย นะ มากันแบบเสื้อไม่ใส่หรืออะไรแต่อะไรผู้หญิงไม่มีผู้ชายอย่างเงี้ยบางทีมันก็เป็นนะเพราะมันเหมือนบ่อยอ่ะ ไม่ได้ให้ค่ากับการที่ได้เข้าเฝ้าอัลลอฮ์ กษัตริย์มนุษย์กษัตริย์ที่เป็นมนุษย์จะเข้าเฝ้าเนี่ยดีใจแย่เลยและกว่าจะเข้าเฝ้าเนี่ยมีผ่านประตูที่หนึ่งประตูที่สองดูหนังจีนดิไปเคาะอยู่ประตูใหญ่กว่าจะได้เข้าไปในท้องพระโรงรอเข้ามาอีกเข้ามาก็มากว่าจะคุยต้องมีไอ้ข้างๆบริษัทข้าราชบริพารนะโอ้ยคุยสองสามคำเป็นยังไง สบายดีอะไรเงี้ยนะจบ รอตั้งนานแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรียก เปิดโอกาส วันหนึ่งห้าครั้งมีไหมกษัตริย์ไหนที่เป็นอย่างนี้ไม่มีและนี่อัลลอฮ์เป็นอะไรมาลิกินนาส อิลาฮินนาสนะเป็นกษัตริย์นะของมนุษย์เป็นกษัตริย์แห่งมหากษัตริย์ทั้งมหากษัตริย์แห่งกษัตริย์ทั้งหลาย ถ้าถ้าอัลลอฮ์นับมนุษย์เป็นกษัตริย์ด้วยเนี่ยนะพระองค์เหนือ เหนือกว่ากษัตริย์เหล่านี้พระองค์เป็นผู้สร้าง ใช่ไหมล่ะ นี่และอัลลอฮ์เรียกเราให้นึกอย่างนี้เป็นของขวัญพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราจะมีความสุขใจอ่ามีแต่ความสุขใจนะครับและกล่องกล่องของขวัญอย่างเนี้ย พอเป็นของขวัญปุ๊บมีใครแบกไว้อย่างนี้มั้ง ไม่มี กอด เราจะเอาไว้ด้านหน้าแล้วก็กอดมันด้วยความรักความทนุถนอมความอบอุ่น นะ ความอบอุ่นนะครับ ของขวัญกล่องของขวัญ เราอยากจะให้มันหนักหรือเบา หนักใช่ป่ะ เราอยากจะได้ของขวัญหนักหนักเขย่าดูโอ้โหเบากล่องเลยว่ะเฮ้ยแม่งใส่หินมาบอกว่า กระดาษหรือว่าไอ้หินก้อนหนึ่งก้องแก้งก้องแก้งอะไรเงี้ย พอจับนะปุ๊บ ลุ้นลุ้น นะได้อะไรนี่เหมือนกัน พอเรานับเป็นของขวัญปุ๊บต่อให้อัลลอฮ์ใส่มาหนักแค่ไหนเราก็จะดีใจไปตามปริมาณเพราะเรา อยากจะได้ของขวัญที่มันหนักๆเราอยากจะได้ นะแต่ถ้าเราเป็นภาระปั๊บพอหนักปุ๊บเริ่มท้อเริ่มถอยหลังเริ่มแอนเริ่มไม่อยากเริ่มจะโยนทิ้ง เริ่มจะเอาภาไอ้สิ่งนั้นนะถ้าเป็นภาระเราจะเอาทิ้งสิ นะ ฉะนั้นเนี่ยวิธีคิดคือให้เรานึกว่ามันเป็นของขวัญที่อัลลอฮ์ให้นะครับ เป็นของขวัญที่อัลลอฮ์ให้นะ ตรงนี้เอง